สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูฝาเวฟร้อยยี่สิบห้าคาบูนะครับ ลูก ห้าสิบหก วาล์วโซนะครับ หรือ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ นะครับ ก็อันนี้เป็นหลอดทองเหลืองเยื้องนะครับ แล้วก็ลูกค้าสั่งฝาใหม่นะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยก่อนมาดูนะครับ เราอย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่าทำอะไรไปบ้าง อันนี้เป็นฝามือสองนะครับ แล้วก็เป็นฝาแท้ แท้ๆเลยนะครับ นี่รอยประเก็นยังอยู่เลย พอร์ตขอบก็ยังอยู่นะครับ อยู่ครบทุกอย่าง นี่นะครับ ประกงประเก็นเก่ายังเหลืออยู่เลยนะครับ นี่สภาพของเราจะคัดเกรดคัดสรรมาให้ลูกค้านะครับ เอาไปสามารถใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูข้างในกัน หลอดเยื้องของทางร้านเรา อันนี้ทางร้านของพวกหลอดพวกป่าอะไรทางร้านผลิตเองทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ เก่งเองกันหมดเลย อ่ะนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน อ่ะอันนี้ก็เป็นหลอดเยื้องนะครับ นี่เห็นไหมหลอดเยื้องเลย แล้วก็นี่ก็เยื้องบ่าตีใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ นี่นะครับพอร์ตเดิมๆ ลูกค้าสามารถเอาไปเปิดพอร์ตเองได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าถ้าลูกค้าสนใจฝาประเภทนี้หรือส่งมาทำติดต่อมาได้นะครับ เบอร์นี้เลยเบอร์นี้เบอร์นี้ add ไลน์มาก็ได้ ถ้าไม่กล้าคุยก็ add ไลน์มาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า นะครับ ได้หมดนะครับ ผมก็โทรมาผมไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับไม่ต้องห่วงอ่ะนี่นะครับ แล้วก็พิเศษของฝานี้ก็คือเป็นฝาแคบ นี่นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกัน เห็นไหมครับ มันจะเป็นฝาแคบนะครับ ระยะ step นี้ผมไม่ใช้ cam ได้ถึง หกจุดแปด นะครับ แต่ความจริงแล้ว step นี้มันใช้ไม่ถึงหรอก ก็ผมจัดการให้เรียบร้อยทั้งหลังวาล์วทั้งระยะแลบกลางทุกๆอย่างจัดให้ ส่วนเบ้าไม่ต้องไปเปิด อันเนี้ยจวดแน่นอนอ่ะก็ถ้าสนใจติดต่อมาได้ เบอร์นี้หรือเข้าทางเพจได้เลย ติดต่อในข้อความได้ทันทีผมครับ